พี่ขอโทษนะทัศนียา ฟังพี่ก่อน พี่ขอโทษ พี่ขอโทษ ฟังพี่ก่อนสิทัศนียาพี่รักเจ้าคนเดียว พี่รักเจ้าคนเดียวทัศนียา ฟังพี่นรธาก่อน
ก็มีคำสัญญา
พี่ไม่ได้ตั้งใจ พี่ไม่ได้ตั้งใจจะให้เกิดเรื่องแบบนี้
แล้วพี่ทำแบบนี้ทำไม
ที่พี่ทูลขอองค์หญิงอิรวดีเป็นคู่แต่งงาน เพราะว่าพี่ต้องการที่จะเอาชนะองค์หญิง องค์หญิงท่านดูถูกพี่ ว่าพี่เป็นคนก้นคุก พี่อยากจะรู้ ว่าองค์หญิงอิรวดี ท่านจะลดเกียรติ มาแต่งงานกับทหาร กับไอ้คนก้นคุกอย่างพี่หรือเปล่า แต่พี่ไม่คิดว่า องค์หญิงท่านจะยอม แต่งงานกับพี่ พี่สัญญากับเจ้าแล้ว ว่าเจ้าทัศนียาคือหญิงคนเดียวในใจของพี่ ไม่ว่าพรุ่งนี้จะเกิดอะไรขึ้น พี่ก็จะขอรักแต่เจ้าคนเดียว ทัศนียา เจ้าอย่าโกรธอย่าเกลียดพี่เลยนะ ขอให้เจ้าเชื่อใจพี่ ว่าพี่มีรักเจ้าคนเดียว เจ้าอภัยพี่เถอะนะทัศนียา พี่ขอโทษ วันนี้พี่นรธามาหาเจ้าแล้ว
หนูรางวัลหน้าเวทีเลย ขอบคุณนะครับสำหรับทางด้านกำลังใจ
ขอบคุณครับ
มอบให้กับเพลงสอนรามและก็ นางเอกน้องปอยนะครับกราบขอบคุณอย่างสูงนะครับ ชมการแสดงกันไปเรื่อยครับพี่น้อง เวลาทำการแสดงของเรายังมีกันยาวนานคืนวันนี้
วันนี้พี่เหนื่อยมาทั้งวันแล้ว พี่ดีใจที่สุด ที่พี่ได้เห็นหน้าเจ้า คืนนี้ ขอให้พี่ ได้อยู่กับเจ้าให้พี่สบายใจได้หรือเปล่า ทัศนียา เจ้าสัญญากับพี่แล้วใช่ไหม ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นเจ้าจะอยู่เคียงข้างพี่นรธา พี่ยังจำได้นะ อย่าคิดมากเลย ในใจของพี่มีแต่เจ้าคนเดียวเท่านั้น พักผ่อนเถอะนะ ทัศนียา
ท่านผู้ชมที่เคารพ
พี่รักเจ้านะ
นรธาพูดให้กำลังใจทุกสิ่งอย่าง เพราะความรักที่มีให้ เหตุการณ์ในท้องเรื่องจะเป็นไปอย่างไรครับพี่น้อง เชลยศักดิ์ ติดตามรับชมการแสดงกันต่อครับพี่น้อง
พี่บอกว่าพี่รักฉัน แต่วันพรุ่งนี้ พี่จะต้องไปแต่งงานกับฟ้าอิราวดีแล้ว ถ้าความรักมันคือการเสียสละ ถ้าอย่างนั้นฉันทัศนียา ลาก่อนนะพี่
แต่นางทำใจไม่ได้ เพราะวันพรุ่งนี้แล้ว ที่นรธาจะต้องแต่งงาน กับอิราวดี ชมบทบาทจากนางเอกในตาสรีกันต่อไปครับพี่น้อง
เหมือนถูกย่ำยี ศักดิ์ศรีของหญิง มอบด้วย ใจจริง กลับเจ็บใจถูกกระหน่ำเหมือนน้ำมันเจ็บ เหมือนถูกตองเล็บ เจ็บเลย ไม่น่าเชื่อคำสอนเรื่องรักเขา ให้หญิง ต้องเศร้า สิ้นสัก ให้คนหัวเราะ เพราะความรัก รักมาแปรพักแพ้พ่าย ขอ ตัดใจ ให้สัจจะ ขอตั้งวาทา อธิษฐาน จะกี่ปี กี่วัน อย่าได้ พบกัน ไกลไกล ฉันหลงรักเธอแต่ไม่เจอรักแท้ อย่าพบกัน แม้แต่ วันตาย
ทัศนียา หลั่งน้ำตาก่อนที่จะตัดสินใจ
ฉันรักพี่นะพี่นรธา ฉันทัศนียาลาก่อน ฉันไปก่อนนะพี่
ตัดสินใจ เดินร้องไห้ทั้งที่ยังรัก
ฉันไปก่อนนะพี่
รู้ว่าเขาจะแต่งงานวันพรุ่งนี้
ฉันรักพี่นะพี่นรธา
ส่วนทางด้านนรธา รู้สึกตัวขึ้นมาอีกครั้ง
ทัศนียา
มองไม่เห็นทัศนียา ถึงกับตกใจครับท่านผู้ชมที่เคารพ
ทัศนียา
เกิดความสงสัย แต่มองเห็นจดหมายครับท่านผู้ชม
ความรักของข้าทัศนียา นอกจากท่านพ่อท่านแม่แล้ว ก็ยังมีฟ้าหญิงอิราวดี ผู้ซึ่งเป็นที่รัก และคนที่ข้าเทิดทูนไว้เหนือหัว แต่บัดนี้ความรักที่เกิดขึ้นในใจข้า ชายคนแรกและชายคนเดียว ที่ข้ายอมมอบให้ทั้งใจและกาย ด้วยความเต็มใจ นั่นก็คือท่านนรธา แต่เวลานี้ข้าคงต้องเสียสละ และปล่อยท่านไป ท่านทั้งสองคนคือคนที่ข้ารักมากที่สุด ถ้าท่านได้ครองคู่กับฟ้าหญิงอิราวดี ชีวิตของท่านคงจะดีกว่านี้เป็นแน่ ข้ารักท่านเหลือเกิน ต่อให้ข้าจะรักท่านเพียงใด ข้าก็ทำลายจิตใจของฟ้าหญิง ผู้ซึ่งเป็นเจ้าชีวิตของข้าไม่ได้ ลาก่อน ยอดดวงใจของข้า ทัศนียา
ไม่
นรธา ถึงกับหลั่งน้ำตา
ไม่ ทัศนียา
รู้ว่าทัศนียาหนีเขาไป แล้ว
จะทิ้งข้าไปไม่ได้
หวังจะไปตามครับท่านผู้ชมที่รักเฮ้ย
ทัศนียา จะกลับมาหาข้าก่อนทัศนียา จะกลับมาหาข้า
นรธา
ไม่
มันเกิดอะไรขึ้น
จะอย่าทิ้งข้าไป
ใจเย็นก่อนเพื่อน
จะต้องกลับมาหาข้าทัศนียา
ใจเย็นมึงเล่าให้กูฟังก่อนมันเกิดอะไรขึ้นในตอนนี้
อย่าทิ้งข้าไปแล้ว
ทัศนียาทิ้งไปแล้ว
ทัศนียาทิ้งข้าไปแล้วเพื่อน
นรธา
กลับมานี่ก่อนทัศนียา
ทุกอย่างมึงเป็นคนก่อมึงต้องเป็นคนแก้แต่ตอนนี้สิ่งที่มึงต้องทำนั่นคือแต่งงานกับหญิงอิราวดี
ไม่ กูจะไม่แต่งงาน กูจะอยู่กับทัศนียา
ไม่
ต้องตามทัศนียากลับมาหากูทัศนียา
ตั้งสติเพื่อนเอามันไป
ไม่
ตอนนี้มึงต้องเข้าไปที่แต่งงานแล้ว
ทัศนียาจะอย่าทิ้ง
จะไม่ยอมไป
นรธา
พี่ไปไม่
แต่งงาน
ตั้งสติหน่อยสิเพื่อน
เอาแล้วครับท่านผู้ชมที่รัก เอาเฮ้